คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าข้อความเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ใช้สมาร์ทโฟนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับเรื่องนี้ผมตั้งใจว่าจะพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าพูดในคลิปที่แล้วเนี่ยคลิปมันจะยาวเกินไปจนน่าเบื่อนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นคำถามที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านถามกันเข้ามาเหมือนกันนะครับเวลาที่คุณผู้ชมใช้งานนะครับในหน้าเว็บไซต์ในมือถือต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมบางท่านจะรู้สึกว่าตัวอักษรข้อความบางครั้งมันเล็กไป หรือว่ามันใหญ่ไปนะครับหรือคุณผู้ชมบางท่านชอบซูมเข้าซูมออกแบบซูมรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้นายตึ๋งหนืดเลยจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าในส่วนของขนาดข้อความนะครับแล้วก็วิธีเปิดฟังก์ชันซูมเข้าซูมออกนะครับในเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการตั้งค่ากันเลยครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับเทคนิคง่ายๆนะครับในการปรับขนาดตัวหนังสือนะครับในเว็บเบราว์เซอร์ของ Chrome นะครับโดยในที่นี้เพื่อให้เห็นภาพชัดนะครับผมจะเข้าไปใช้เว็บไซต์ของพันทิปนะครับเพราะว่าผมเข้าไปอ่านบทความเยอะมากๆนะครับมีตัวหนังสือให้อ่านเยอะมากๆโอเคครับเดี๋ยวผมเลือกเข้าสักกระทู้หนึ่งแล้วกันนะครับผมปึ๊บเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีตัวหนังสือข้อความมากมายนะครับให้เราได้อ่านพูดคุยกันนะครับบางท่านรู้สึกว่าตัวหนังสือมันเล็กเกินไปแล้วก็เราไม่สามารถซูมเข้าซูมออกเพื่อดูอย่างละเอียดได้นะครับเรามาดูวิธีการตั้งค่าเลยครับอันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมไปที่3จุดตั้งค่าตัวนี้เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นแถบฟังก์ชันเมนูขึ้นมานะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่การตั้งค่าครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นเมนูนะครับให้คุณผู้ชมดูที่หัวข้อขั้นสูงนะครับให้เข้าไปที่เมนูการเข้าถึงนะครับคุณผู้ชม พอเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าในนี้จะมีส่วนของการตั้งค่าอัตราส่วนข้อความนะครับต่อมาจะเป็นการบังคับให้เปิดใช้การซูมนะครับผมและสุดท้ายนะครับมุมมองอย่างง่ายสำหรับหน้าเว็บนะครับผมสำหรับตัวอักษรเนี่ยคุณผู้ชมมาปรับตรงนี้ได้เลยครับเลื่อนปรับว่าจะเอาเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์เลือกได้เลยนะครับโดยเขาจะมีข้อความตัวอย่างให้เห็นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมในส่วนของการซูมเข้าซูมออกก็ให้คุณผู้ชมมาติ๊กถูกไว้เลยครับปึ๊บแล้วก็ในส่วนมุมมองอย่างง่ายสำหรับหน้าเว็บผมแนะนำว่าให้ติ๊กถูกไว้เลยก็ได้นะครับมันจะปรับเองอัตโนมัติสำหรับบทความบางเว็บไซต์นะครับคุณผู้ชมเราลองกลับออกไปดูที่หน้าเว็บพันทิปนะครับโอเคครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าข้อความเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมอ่านได้ง่ายแล้วก็สบายตามากขึ้นนะครับหรือว่าการซูมเข้าซูมออกนะครับเราก็สามารถใช้นิ้วเนี่ยย่อขยายนะครับเหมือนเวลาเราดูรูปได้เลยนะครับคุณผู้ชมย่อขยายได้ตามสะดวกเลยครับก็เป็นวิธีการตั้งค่า ง่ายๆครับสำหรับเว็บเบราว์เซอร์ของ Chrome นั่นเองนะครับที่คุณผู้ชมใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับวิธีการปรับขนาดตัวอักษรนะครับแล้วก็เปิดฟังก์ชันซูมเข้าซูมออกนะครับในเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นั่นเองนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชอบเข้าไปอ่านในพันทิปหรือว่าอ่านบทความในเว็บไซต์ต่างๆ จะต้องถูกใจคุณผู้ชมมากๆใช่ไหมครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับแล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกนะ